สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ไอตัวผมเนี่ยก็มีปัญหาอีกแล้ว ที่จอดรถนะครับ ตรงหน้าบ้านเนี่ยตะไคร่ขึ้นเต็มเลย ปีที่แล้วก็ขึ้นนะ ปีที่แล้วผมใช้แปรงขัดเอาเหนื่อยมาก ปีนี้เป็นอีกแล้ว ตอนแรกว่าจะขอให้ยุ้ยซื้อแปรงอันใหม่ให้หน่อยให้เป็นแปรงลวดจะได้ขัดง่ายขึ้น แต่ยุ้ยบอกว่าเปลี่ยนเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเลยดีกว่าไหม น่าจะง่ายกว่าประหยัดแรงกว่า แล้วก็ใช้ล้างรถได้ด้วย เข้าทางผมเลย <laughs> ก็เลยได้เครื่องนี้มาครับผม ยี่ห้อ Karcher นะครับผม รุ่น K3 HR เป็นรุ่นที่มีโลม้วนเก็บสายได้นะครับผม วันนี้นะครับเราก็เลยจะมาแกะกล่องรีวิวไอตัวนี้กันว่าการใช้งานจะดีแค่ไหนเป็นยังไงบ้างนะครับผมข้อมูลของเครื่องตัวนี้นะครับผมมันก็มีแรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 ถึง 240 โวลต์นะครับ หรือ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์นะครับผม แรงดันนะครับจะอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่ 120 บาร์นะครับผม ซึ่งก็ที่หาข้อมูลมาเนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานครับในการฉีดทำความสะอาดพื้นแล้วก็ล้างรถได้ดีนะครับผม อัตราการไหลเข้าของน้ำนะครับอยู่ที่ 380 ลิตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวเรา ไปแกะกล่องแล้วก็ประกอบเครื่องนี้กันแล้วเดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูครับผม Go อันนี้เป็นคู่มือการประกอบนะ เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับผม Go ประกอบเรียบร้อยแล้วจ้า นี้ก็เรียบร้อยแล้วม้วนสายเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันว่าจะเป็นยังไงครับผมก่อนที่เราจะไปใช้งานจริงกันนะเรามาดูตัวเครื่องกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมดูรอบๆเลยจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยก็คืออันนี้นะครับ เป็นโลม้วนสาย เก็บสายตัวที่เป็นสายฉีดน้ำแรงดันสูงนะสายตัวเนี้ยยาว10 เมตรยาวมากดึงออกไปใช้ได้ยาวๆเลย ครับผม อันนี้จะเป็นที่หมุน โลเก็บนะครับผม อันนี้จะเป็นช่องอันนี้ไม่ใช่ช่องสวิตช์เปิดปิดนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ช่องเสียบสายน้ำแรงดันสูง เวลาจะใส่ก็ ดึงขึ้น แล้วก็ใส่เสร็จก็ล็อกลงมาครับผม จะมีสายไฟครับสายไฟตัวนี้ยาวประมาณ5 เมตรนะ จะมีหัวฉีด จะมี2หัวนะครับผมจะมีตัวนี้ จะเป็นหัวฉีดแบบ power แบบ ใช้กำจัดคราบ ฝังลึก เป็นหัวโรตารี่นะมันจะหมุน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  คล้ายๆโครงสว่าน อันนี้เป็นหัวสเปรย์ หัวฉีดธรรมดานะ แต่ก็แรงอยู่นะเวลาฉีดโอเคจะมี ใส่น้ำยาทำความสะอาดนะครับผม ถอดออกมาใส่ได้ น้ำยาทำความสะอาดเนี่ยมันจะถ้าเราจะใช้เราต้องใส่ลงไปใช่ไหมแล้วก็ เราต้องใช้หัวสเปรย์นะครับแล้วปรับ ไปที่แบบซอฟต์ มันก็จะมีทั้งน้ำแล้วก็น้ำยาทำความสะอาดไหลออกมาพร้อมกัน อันนี้ก็คือปืน นะครับผม ตรงนี้เป็นที่เสียบสายน้ำเข้านะครับผม ข้างในอันนี้หมุนออกมา ข้างในมันจะมีตัวกรองอยู่ นี่ครับตัวกรอง ไม่ให้มีเศษฝุ่นเศษอะไรเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องเสียนะ แล้วก็ล้อครับผมอันนี้ใช้ลากได้ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปลองใช้งานจริงกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้องเสียบสายน้ำเข้ากับหัวก๊อกก่อน โอเค ล็อกเรียบร้อย ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งก็เอามาเสียบเข้าช่องนี้ โอเค เวลาเราจะใช้งานนะครับผมเริ่มแรกเราก็ต้อง หลังจากเสียบสายน้ำเรียบร้อยนะเราก็ต้องดึงสายฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยออกมาก่อน ข้อแนะนำของเขาเนี่ยเขาให้ดึงออกมาให้หมดเลยนะดึงไปเลย คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันแบบว่าแค่ดึงออกมานิดหน่อย เสียบสายเรียบร้อยแล้วสามารถแบบว่าก็ฉีดใช้ไปใช่ไหมฉีดไปล้างไปแต่ถ้าแบบเราอยากเพิ่มความยาวเนี่ยเราก็ดึงออกมาได้ เหมือนโลสายน้ำทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ มันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่า พออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเสียบเข้ากับช่องนี้อยู่นะ มันก็ดึงต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นเราจะใช้เท่าไหร่เนี่ยเราดึงออกมาก่อนเลยหรือดึงออกมาหมดเลยก็ได้นะใช้ได้ยาวตามที่ต้องการเลยแล้วก็ หลังจากใช้ก็ ค่อยเอามาม้วนเก็บนะครับ แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยไม่อยากดึงออกมาหมดใช่ไหมพอดึงออกมาสักในระยะที่เราคิดว่าเราจะใช้งานเนี่ย เราก็เอา ฝั่งนี้ออกมา ผมแล้วก็เอามาเสียบ ตรงนี้เวลาจะเสียบนะก็ ปลดล็อกขึ้นก่อน เสียบเข้าไป แล้วก็กดล็อกลงมา เราก็เสียบ ปลั๊กไฟ แล้วเราก็เอาปืน นะครับผม ปืนตัวเนี้ย ก็จะเสียบเข้ากับปลายอีกด้านหนึ่งของสายฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผมก็ เสียบเข้าไปเลย โอเค เสียบใช้เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ เอาหัวที่เราจะใช้มาใส่นะครับผม ที่ใส่หัวก็คือ กดลงไปแล้วก็หมุนล็อกโอเค อันนี้เราก็พร้อมใช้งานแล้วส่วนตรงปืนตัวนี้ มัน ล็อกได้นะครับผม กดตัวนี้จะล็อก ก็กดไม่ได้เวลาใช้ก็ปลดล็อก มาถึงใช้ได้นะครับ เปิดเครื่อง ลองเปลี่ยนหัวดู อันนี้เป็นหัวแบบ หมุนหมุนควงสว่าน หลังจากเราใช้งานเสร็จนะครับผมสิ่งที่เราต้องทำก็คือปิดสวิตช์ก่อน ดึงปลั๊กออกครับผม ปิดก๊อกน้ำเอาปืนมาฉีดไล่ลมคือไล่แรงดันออกครับผม โอเคมันจะได้ไม่มีแรงดันค้างอยู่ในท่อนะ ถอดสายฉีดน้ำแรงดันสูงครับกดล็อก แล้วก็ดึงออก โอเค แล้วเราก็มาม้วนสายเก็บกัน วิธีม้วนสายเก็บนะครับผมเราก็ต้องสอดขึ้นมาจากช่องนี้ก่อนนะ แล้วก็ไปด้านหลัง มันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับผมเป็นตัวนี้นะ เราก็ใส่เข้าไป นี้ ครับผม โอเค ม้วนเก็บเรียบร้อยแล้วสาย ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับผม เก็บของอุปกรณ์ให้เข้าที่ ถอดสายน้ำออกด้วย ถอดสายเก็บหัวฉีด แล้วก็เก็บปืน เป็นอันเรียบร้อย เก็บเรียบร้อยอ๋อเหลือสายยาง ม้วนเสร็จแล้วเราก็เอาแขวนไว้ตรงนี้ได้ แขวนร่วมกับสาย ไฟ โอเค เรียบร้อย สำหรับน้ำหนักตัวนี้นะครับผมอ่านในคู่มือเนี่ยเขาบอกรวมทุกอย่างแล้วอะ มัน9 กิโล ก็เคลื่อนย้ายง่ายนะ ยกเอา หรือจะเข็นก็ได้ ก็ลากง่ายนะครับ เหมือนลากกระเป๋าเดินทางเลย เดี๋ยวเราไป ลองใช้ ล้างรถกันนะครับผมจะได้ลอง หัวฉีดโฟม อยากลองมากอันนี้ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างรถกัน ก็อันดับแรกนะ เดี๋ยวเรา เติมน้ำยาก่อนนะครับผมน้ำยาตรงในอันนี้นะ อันนี้นี่เป็นขวดฉีดโฟมนะครับผมที่เขาให้มานะ เติมน้ำยาลงไปเลยเขาบอกไม่ต้องผสมนะ เติมไปได้เลยน้ำยาล้างรถ โอเค ปิดฝา ล็อกโอเค เดี๋ยวเราไป ล้างรถกัน เอานี้ไปเสียบเข้าปืนนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวไปฉีดน้ำรถก่อน โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ฉีดโฟม จะเป็นยังไง โอเคครับผมหลังจากเราไปทดลองใช้งานมาแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักที่ผมซื้อมาก็คือฉีดทำความสะอาดพื้นนะครับผมรถเนี่ยก็ ทำได้ดีมากนะครับผม ฉีดสะอาดเรียบเลยตามในคลิปเลยนะครับผมเวลาฉีดเนี่ยก็ มันไม่เหนื่อยนะครับผมแต่ว่าพอฉีดนานๆเนี่ยมันก็เมื่อยครับเพราะเราต้องกดปืนไว้ตลอดเวลานะครับผมก็เมื่อยอยู่แต่ก็ไม่เหนื่อยครับผมถือว่าประหยัดแรงไปได้เยอะมากแล้วก็พื้นสะอาดมากๆเลยนะครับผม หัวฉีดตัวสเปรย์เนี่ยมันก็ฉีดออกนะแต่มันจะ ฉีดได้ช้ากว่าเบากว่านะครับเราก็ต้องฉีดจี้ๆเลย <coughs> มันถึงจะออกพื้นเนี่ยถึงจะออก แต่ตัวโรตารี่อะหัวหมุนๆตัวเนี้ยฉีดแล้วออกเร็วมันจะหมุนเป็นวงกลมใช่ไหม ความรู้สึกผมในตอนฉีดผมรู้สึกเหมือน ทำ Photoshop อะตอนกดลบอะครับผมแล้วก็ คลิกหมุนลบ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 เนี่ยตัวโรตารี่เนี่ยมันเป็นกลมๆเหมือนกันเหมือนลบออกเลยแต่ก็คงไม่เร็วเท่าใน Photoshop นะแต่ก็ถือว่าเร็วเลยแล้วก็สะอาดมากครับผมในส่วนของการล้างรถเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับผมโดยเฉพาะหัวฉีดโฟม หัวฉีดโฟมนี้ผมชอบมากเลยฉีดได้เหมือนร้านล้างรถเลยฉีดแล้วฟู แล้วก็ล้างง่ายนะครับประหยัดเวลาไปเยอะเลยในการล้างรถของผมโดยรวมแล้วนะครับผมก็ถูกใจมากตัวนี้ตอบโจทย์การทำความสะอาดพื้นได้ดีมากส่วนล้างรถนี้ก็เป็นของแถมนะ แต่ก็ทำได้ดีเหมือนกันผมลองเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยไปลองฉีดทำความสะอาดรอบๆบ้านมาด้วยนะกำแพงบ้านอะไรเงี้ยครับแต่ก็ใช้แค่หัวสเปรย์นะผมไม่กล้าใช้หัวโรตารี่อ่ะกลัวสีหลุดแต่คิดว่าแค่หัวสเปรย์ก็ฉีดทำความสะอาดได้ดีแล้วครับผมอันนี้อยากฝากไว้หน่อยแล้วกันว่า ตอนผมฉีดทำความสะอาดพื้นเนี่ยผมอ่ะไม่ได้ป้องกันอะไรเท่าไหร่ผมก็คิดว่าเวลาฉีดทำความสะอาดพื้นเนี่ยที่เราต้องทำก็คือเราควรใส่กางเกงขายาวนะครับผมเพราะเวลาฉีดเนี่ยเศษอะไรบนพื้นเนี่ยมันจะกระเด็นกระเด็นเข้ามากระเด็น มันจะโดนขาเรามันจะรู้สึกตึ๊ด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 มันไม่ได้เจ็บมากนะแต่มันแบบตึ๊ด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 อ่ะ ใส่ขายาวไว้ดีกว่าใส่รองเท้าหุ้มปิดให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็ควรจะใส่แมสด้วยนะใส่แมส เพราะว่าตอนฉีดเนี่ยมันฟุ้งเลยฟุ้งไม่หมด เป็นละอองน้ำมาฟุ้งเลยซึ่งมันน่าจะมีพวกเชื้อโรคปนๆอยู่ด้วยนะครับผมใส่แมสกันไว้ดีกว่าแล้วก็หาแว่นตามาใส่ด้วยไว้ดีกว่าอันนี้ผมพลาดไปไม่ได้ใส่ตอนฉีดนะครับซึ่งครั้งต่อไปก็คงต้องใส่แล้วล่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงนะครับผมมันก็มีเสียงดังแหละเสียงเครื่องนะครับเสียงฉีดน้ำเนี่ย แต่ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ดังมากนะ ไม่น่าจะรบกวนเพื่อนบ้านอะไรมากนะครับผมก็คืออย่างยุ้ยเนี่ยนอนอยู่ข้างบนนะครับชั้น2ผมฉีดอยู่หน้าบ้าน ยุ้ยบอกไม่ได้ยินเลย ก็คือเสียงก็ถือว่าไม่รบกวนแล้วกันครับ มีเสียงแต่ว่าไม่ได้ดังมากครับผม โดยรวมแล้วก็ถูกใจมากครับผมการเก็บอะไรก็เรียบร้อยดีนะครับผมดึงเข้าดึงออกใช้อะไรเงี้ยผมว่าสะดวกดีทีเดียวเลย ครับผมก็ถูกใจมากตัวนี้ ส่วนใครสนใจ อยากได้ตัวนี้ใช้นะครับผมแปะลิงก์ที่ผมสั่งมาครับผมไว้ข้างล่างแล้วยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมแล้วก็กดติดตามช่องของผมไว้ได้ เดี๋ยวก็จะมีสินค้าตัวอื่นๆที่ผมซื้อมาแล้วก็ทดลองใช้จริงนะครับผมมารีวิวให้ดูกันอีกก็ ไงก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย